สวัสดีครับ ไฟล์นี้นะครับเรามาดูอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับของตัว Solidworks นะครับที่สามารถที่จะเอาตัวรูปนะครับ วางลงบนชิ้นงานได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ ตัวพวกนี้ก็จะมีประโยชน์ในส่วนของการนำเสนอนะครับ อย่างบางครั้งนะครับในส่วนของพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็จะมีพวก artwork ไม่ว่าจะเป็นพวก membrane นะครับ หรือว่าพวกปุ่มกดหน้า panel อะไรต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ ดีไซน์แล้วเอา artwork นะครับที่เป็นรูปนะครับ มาลองแปะลงบนฮาร์ดแวร์นะครับ เป็นชิ้นงานจริงได้นะครับ เพื่อที่จะให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับผมก็จะ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ วิธีการใช้นะครับ เรียกคำสั่งว่า decal นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัว Solidworks นะครับผม ผม new ขึ้นมานะครับ part เนี่ยจากตัวอย่างมันสามารถที่จะ ทำได้ทั้งในส่วนของอพื้นผิวที่เป็นเรียบและพื้นผิวทรงกระบอกนะครับ ผมให้พื้นผิวพื้นผิวเป็นผิวเรียบก่อนนะครับ ผมก็ ดึง part ลงมานะครับ วางลงไปนะครับ ผมก็กด ผมไม่ให้ขนาดแล้วกันนะครับ ผมกดโอเคแล้วก็กด S นะครับ extrude นะครับ สิบ มิลนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่เราเรียกว่า Touch Pane นะครับ มันก็จะมีในส่วนของแท็บที่เป็น Appearance อยู่ตรงนี้นะครับ ปกติเราจะเจออาจจะอยู่ในในส่วนของตัว Library นะครับ Design Library นะครับ เราก็มาดูในส่วนของ Appearance นะครับ Screen นะครับ แล้วก็ Decal นะครับ เราใช้ในส่วนของ Decal นะครับ ผมมาเปิดเครื่องหมายบวกลงมาดูนะครับ มันก็จะมีโลโก้นะครับ ผมก็ดูในส่วนของตัวโลโก้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูอยู่นะครับ ผมจะใช้ตัว Solidworks นะครับ ตัวนี้นะครับ Let's go Design นะครับ ผมวางลงไปที่นี่นะครับ ลักษณะที่ผมก็ Drag and Drag นะครับอ่าโอเค ผมก็ผมก็คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากลงไปนะครับ ดู plane ที่เป็นสีส้มขึ้นนะครับ ดูนะครับ ถ้าผมเลื่อนลงมา plane สีส้มจะอยู่ด้านหน้านี้นะครับ แผ่นที่แปะก็จะไปปิดแผ่นนี้นะครับ เลื่อนฝั่งขวานะครับ แผ่นที่แปะก็จะปิดฝั่งขวานะครับ ในที่นี้นะครับผมแปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ plane นี้นะครับ ผมก็ปล่อย นะครับ ก็จะเห็นว่า ตัว Solidworks นะครับ ที่เป็น decal ตัวนี้นะครับ ก็ แปะลงบนชิ้นงานของเราเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของหน้าตรงนะครับของหน้านี้นะครับ normal to นะครับ จะเห็นว่ามันกลับด้านอยู่นะครับ ผมก็ดูชี้ที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองลากขึ้นไปดูนะครับยาวๆก็ได้นะครับ มันจะปรับได้ง่ายนะครับอ่าร้อยแปดสิบนะครับ หมุนขึ้นไปที่ร้อยแปดสิบ สามารถที่จะ ให้ขนาดมันกว้างยาวได้นะครับ ดูนะครับ ผมก็เลื่อนเมาส์มาที่ตรงมุมมันนะครับ ก็ลากไปนะครับ เลื่อนเมาส์มาที่ตรงมุมนะครับ ก็ลากไปได้ นะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ นะครับ แล้วผมก็เสร็จสิ้นคำสั่งนะครับ ก็โอเคไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะไปติดอยู่บนผิวชิ้นงานเรา นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเป็นลักษณะตัวนี้นะครับ ผมคลิกขวา นะครับที่ที่ชิ้นงานตัวนี้นะครับ ชิ้นงานตัวนี้นะครับที่ part ตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมคลิกขวานะครับ แล้วก็ Appearance นะครับตัวนี้นะครับ มันจะมี part number เจ็ดขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นรูปบอลกลมๆตัวนี้นะครับ ผมคลิกที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ให้เป็นพื้นสีขาวนะครับ เอา basic แล้วกันนะครับ นะครับ มันก็จะได้กลมกลืนกันนะครับ นี่ก็คือลักษณะของการเปลี่ยนสีชิ้นงานนะครับ เปลี่ยนสี part นะครับ มันก็จะได้กลมกลืนกันได้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของตัว กด Ctrl เจ็ด นะครับ ผมลองอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาตัวโลโก้มาดูนะครับ เอาตัว ยู แอล นะครับเอา Standard ยู แอล มาวางไว้นะครับ ที่ตรงนี้เลยนะครับ เพจนี้นะครับ วางปุ๊บมันก็จะอยู่ที่นี่นะครับ กด แท็บ Normal to นะครับ แล้วผมก็ทำการ ให้ขนาดมันเล็กลงนะครับ แล้วก็ move part ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เป็นการหมุนนะครับ กด Ctrl Z ไปครั้งหนึ่งไม่ได้ไหมอ่าไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน ผม move มาตัวนี้นะครับให้เป็น ยู แอล นะครับ ผมเลื่อนให้มันตรงนะครับ ยาวๆ ยกขึ้นมายาวๆ ตรงนี้จะเห็นชัดนะครับ สามร้อยหกสิบ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็กดโอเคไปนะครับ กด Ctrl เจ็ด นะครับ เราก็ได้ในส่วนของ Decal นะครับ ลงไปบนเนื้อชิ้นงานแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไข Decal นะครับ เราจะทำยังไงกับมันนะครับ ผมไปคลิกเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเลือก Decal ได้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ ดูนะครับ คลิกขวาที่ตัวชิ้นงานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาดูกลมๆที่เป็น Appearance ตรงนี้นะครับ คลิกในส่วนลูกศรที่ชี้ลงล่างตรงดำๆตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูที่ Decal ตัวนี้นะครับ ก็เลือกไปนะครับ มันก็จะกลับมาในส่วนของหน้า Edit นะครับ ก็สามารถที่จะเลื่อนนะครับได้นะครับ นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ผมต้องการแก้เพนนี้บ้างนะครับ ผมก็มาคลิกขวาที่เพนนี้นะครับ แล้วก็ Appearance นะครับ แล้วก็ Edit ตัวนี้นะครับ อ่ากด Tab Appearance Bar นะครับ Normal to นะครับ คอมพิวเตอร์เริ่มช้านิดนึงนะครับ โอเค นั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนได้ นะครับ นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กด Ctrl เจ็ด ไปนะครับ ทีนี้นะครับประเด็นของเราก็คือว่าเราจะ ทำการ สร้างรูปขึ้นมาเองนะครับ ที่จะใช้รูปขึ้นมาเองนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ตัวอย่างในตัวนี้นะครับ ผมได้เตรียมรูปไว้นะครับ ในส่วนของหน้าปก ซี ดี นะครับ แล้วผมขออนุญาตนะครับ เขียนหน้าปก ซี ดี ขึ้นมาอีก อีกหน้าอีกอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ผม ให้ขนาดนะครับ insert sketch เข้าไปนะครับ ก็คือ sketch เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมกด space bar แล้วก็ normal to นะครับ ผมจะเขียนให้เป็นอีก body หนึ่งเลยนะครับ อ่า ผมจะเขียนให้เป็นอีก body หนึ่งนะครับ นะครับ ผมก็เขียนแนวนี้นะครับ อ่า เอาให้มันใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับ จาก center นี้นะครับ ลากไปนะครับ ผมลองวัดดูนะครับ ขนาดมันนะครับ ตัว ซี ดี เนี่ยมัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ นะครับ แล้วก็ ความสูงมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ โอเค แล้วก็มันจะมีส่วนของความหนานะครับ อยู่อีก สิบห้า นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ escape ออกมาก่อนนะครับ move ลงมาด้านล่างหน่อยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ feature extrude นะครับ สิบห้า นะครับ enter นะครับ อ่า ทีนี้ผมกด control เจ็ด ไปดูนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวนี้นะครับ ขึ้นมา สอง ตัวแล้วนะครับ นี่คือ sizing ของตัว หน้าปก ซี ดี ของเรานะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะสังเกตดูนะครับ ในโลโก้เนี่ย มันไม่มีรูปที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมจะเอารูปที่เราต้องการยังไงนะครับ ก็ให้ไปที่ render tool นะครับ ตรงนี้นะครับ เราคลิกขวาแล้วก็คลิกตัว render tool ขึ้นมานะครับ อาจจะอยู่ในแท็บตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้อาจจะต้องใช้ add in ด้วยนะครับ เพื่อที่จะดึง render tool ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ในส่วน add in เดี๋ยวผมกล่าวถึงอีกทีนึงนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ edit decal นะครับ edit decal หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ browse เข้าไปนะครับ ผม browse เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะให้ผมเลือก path ที่ไฟล์ผมเก็บไว้นะครับ ที่ไฟล์ผมเก็บไว้นะครับ ผมกด copy ในส่วนของ path ไว้เมื่อกี้นะครับ ผมก็ enter ไปนะครับ นี่ก็คือ path ที่ผมต้องการนะครับนั้นส่วนที่ผมจะทำก็คือหน้าปกตัวนี้นะครับ ผมก็กดโอเค นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ save decal นะครับ save decal เราเซฟที่ไหนนะครับ ผมเซฟไว้ในโฟลเดอร์นี้เลยแล้วกันนะครับ ผมก็เซฟเลย มันจะเป็น พี ทู ดี นะครับ พี สอง ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ this folder นะครับ มันจะดึงโฟลเดอร์นี้ไปไว้ใน Task Plan นะครับ มันบอกว่าให้ให้ ตัว ที่อื่นหรือเปล่านะครับอ่ะผมผมผม no แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผม ไปเซฟที่อื่นดีกว่า โอเค นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อกี้มันไม่ได้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ นะครับ เอาใหม่นะครับ edit decal นะครับ ผม browse ไปนะครับ ไฟล์ path นะครับ ผม วางลงไปที่นี่นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมคลิกขวานะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกโฟลเดอร์แล้วกันนะ decals นะครับ decal นะครับ แล้วผมก็ move move ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดตัวนี้นะครับ move ไปไว้ใน decal ก่อนนะครับ ทีละตัวก่อนนะครับ อ่าแล้วผมดับเบิลคลิกเข้าไปใน decal อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใส่ cover cd นะครับ ก็ open ขึ้นมานะครับ แล้วก็ save decal นะครับ ผมบอกว่าโอเคนะครับ ใช้โฟลเดอร์นี้เลยนะครับ yes นะครับ อันนี้มันจะ ตัวนี้ก็จะทำการ มาอยู่ในโฟลเดอร์ decal ผมอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนั้นผมเอามาอีกนะครับ ผม browse นะครับ ผมสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับ กด open นะครับ แล้วผมก็เอาใหม่นะครับ ผมก็ปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ผม edit ใหม่นะครับ ผม browse ไปนะครับ ผมก็ วาง path ลงไปนะครับ decal นะครับ แล้วผมก็เอาอีกตัวหนึ่งมานะครับ open นะครับดังนั้นผม save decal นะครับ ก็เซฟไว้ที่เดิมนะครับ จะเห็นว่าจะเป็น .พี ทู ดี นะครับ ผมก็เซฟไป นะครับ ดังนั้นผมก็โอเคไปนะครับ ผม edit อีกตัวหนึ่งนะครับ edit decal นะครับ อาจจะช้านะครับ ตัวนี้นะครับ browse ไปนะครับ แล้วก็ไปที่ ไฟล์นะครับ ค้นหาค้นหา ตัวรูปที่เราเก็บไว้นะครับ เป็นรูป dot ในที่นี้ผมใช้เป็น พี เอ็น จี นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ไฟล์ตัวอื่นได้นะครับ อ่าแล้วผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ slide cover side cover นะครับ ผมก็โอเค แล้วผมก็เซฟนะครับ ไว้ที่ โฟลเดอร์เดียวกันนะครับ decal นะครับ เมื่อกี้เราจะเห็นว่ามัน visible ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับว่า โฟลเดอร์ที่เราเก็บใน decal มีอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ ในนี้ผมดับเบิลคลิกที่ decal ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีนะครับในส่วนของตัว อาจจะมองไม่เห็นรูปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับนี้ผมลองดูนะครับ เอา side cover ซี ดี ลงมาก่อนนะครับ แล้วก็มาวางที่นี่นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ผมก็วางลงไป อ่านะครับ เล็กมากนะครับ โอเค ขยายหน่อยนะครับ ขยายหน่อยนะครับ แล้วผมก็พลิกนะครับ พลิกด้านนี้นะครับ พลิกด้านนี้นะครับ อ่า ให้เป็น เก้าสิบ นะครับ แล้วผม move ผมพลิกใหม่นะครับ ให้เป็น เก้าสิบ นะครับ แล้วผม move ลงมานะครับ ดูนะครับ แล้วผมก็ขยายนะครับ ขยาย ผม double กด space bar ผมจะใช้ normal to นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะเลื่อนเอาก็ได้นะครับ ให้มันเล็กลงมาหน่อย อ่า นะครับ ยืดมันหน่อยนะครับ นะครับ ใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ โอเคแล้วนะครับ ผมก็คลิกโอเคไปนะครับ ทำนองเดียวกันนะครับ กับตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกที่ plane อ่า ไม่ต้องเลือกที่ plane ก็ได้ครับ ผมมาที่ตัว Copper ซี ดี นะครับ ผมก็ลากลงไปนะครับ ที่ plane นี้นะครับ ผมก็ปล่อยวางนะครับ หลังจากนั้นทำไงนะครับ เราก็มาที่สีเหลืองนะครับ แล้วก็หมุนไปนะครับ หมุนขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ ไปไกลๆมันจะมันจะ control ได้ง่ายนะครับ อ่า สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อ่า หลังจากนั้นผมก็ขยายนะครับ อ่า ผมซูมไปดูใกล้ๆนะครับ อ่า ขยายไปตรงมุมนี้นะครับ แล้วก็ดูมุมล่างนะครับ ผมจะขยายมาที่นี่นะครับ โอเค นะครับ เสร็จแล้วผมก็กดโอเคนะครับ นี้เราก็จะได้ในส่วนของตัว อ่า ซี ดี Training เราขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ ไม่ยากนะครับ ก็มันจะดูสวยขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับ อ่า ผมลองให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ไหนๆก็เอาลงมาแล้วนะครับ เอา Label Automation นะครับ มาวางที่นี่นะครับ วางปุ๊บลงไปนะครับ ก็หมุนนะครับ หมุนในแนวนี้บ้างนะครับ อ่า ในแนวขนานกันกับตัว อ่า ตั้งฉากกับตัวนี้บ้างนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ กลับมา สองร้อยเจ็ดสิบ โอเคนะครับ ดึงยาวลงมาฝั่งนี้นะครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมกดโอเคไป plane นี้มันจะมีในส่วนของตัว appearance อยู่อ่าตัว decal อยู่ สอง ตัวนะครับ ผมคลิกขวาที่ plane นี้นะครับ ผมดูที่ appearance นะครับ แล้วผมก็มาเลือกที่ SolidWorks Design ตรงนี้ก็จะเลือกได้นะครับ แก้ไขได้ทีละตัวนะครับ อ่าผมให้มันเป็นตรงนี้นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ ยุบลงมาหน่อยนะครับ โอเคนะครับ แล้วยกขึ้นไปนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ ก็ สามารถที่จะใช้ decal ได้แล้วนะครับ ทั้งในส่วนของตัว ปกตินะครับ งานที่ออกมาจากพวก CorelDRAW นะครับ หรือว่าในส่วนของพวก Illustrator นะครับ ก็จะมี Scale on Scale อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะดึงตัวนั้นนะครับ เข้ามาใช้ในส่วนของ Decal ได้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เห็นว่าเราก็ได้ในส่วนของ Artwork ของเราออกมานะครับ สามารถที่จะนำเสนอได้อย่างสวยงามนะครับ โอเคนะครับสำหรับไฟล์นี้ก็คิดว่าน่าจะใช้ในส่วนของตัว Decal นะครับ เอผมยังไม่ได้สอนในส่วนของการลบเนาะ การลบ decal นะครับ ผมดูนะครับ คลิกขวาที่ plane ที่เราต้องการลบนะครับ decal มันจะอ้างอิงอยู่กับ plane นะครับ ที่เราต้องที่เราวางลงไปนะครับ ก็มาที่ในส่วนของตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีในส่วนของการ ยู แอล นะครับ ที่มันเป็น decal อยู่นะครับ เราก็มากด delete remove decal ด้านหลังนี้เลยนะครับ คลิกขวาลบไป มันก็จะหายไปนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคไหมครับ นะครับ อ่าผมยก กลับไปเยอะนะครับ อ่าไปที่ edit อ่า redo ไม่ได้ด้วยนะครับ อ่าผม cancel ไป คราวนี้หายไปทั้งตัวเลยนะครับ โอเค ผมจะทำใหม่ดีไหมครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ คิดว่า น่าจะพอเห็นภาพนะครับ เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปเต็มๆนะครับ ขึ้นไว้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมผมไปในส่วนของ delete ตัว part ออกไปนะครับ โอเคนะครับ ก็เหลืออย่างน้อยๆก็เหลืออยู่รูปหนึ่งนะครับ ให้เราได้ดูกันต่างหน้านะครับ โอเคนะครับสำหรับไฟล์นี้นะครับ ก็ขอจบการบรรยายนะครับ ในส่วนของการใช้ decal ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ